โอ้ยเสียงผู้ใดเนาะมาห้องเอิ้นผู้ใหญ่บ้านสายจวดเงาเงาอยู่ ไหนล่ะ เอ้า
นะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้
ตะวันจันทร์แม่ล่ะบ่เห็นน้องคือฮอดน้องไหม มาเลยมื้อนี้
ยูทูบเบอร์คนกำลังสีดัง
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณ
ซุปเปอร์เน่งสายจวดปาดเถอะ
สายจวดครับ ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณขอบคุณ
โอ
ขอบคุณผู้ติดตามขอบคุณผู้แค่ให้เห็นตอนนี้นะพี่น้องด้วยขอบคุณหลายๆครับ
้ โอ้อิหยังก็เกิดขึ้นได้เด้เนาะ
ครับ
ความแน่นอนคือความบ่แน่นอน
มันเกิดขึ้นไรถาบ่มีบุคคลคนนี้
ผู้ใด
ไปท่านนี้ครับ
เอ้า
สวัสดีครับ
เอ้า
อ้าวนี่ครับ
มาจังไดนี่เอ้า
เกิดขึ้นไม่ได้ถ้ามีคนนี้ครับนี่ครับ
เอ้า เสียออก
ครับ ยังครับ เขาห้องเขาเขาห้องเขา
ปา ดเถอะ เอ้า โอ้ใส่เสียลำเพิ่นเต้ยเสด็จสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ครับนั่งนี่ลูก
ถึงสองคน
นั่งนี่นั่งนี่นั่งนี่
ปา
เอา
ด
มานั่งนั่งนี่ลูกก็กินนั่งนี่ก่อน
โอ้บ่เสียเด้นี่
โอ้ หิวเข่าแห้งใส่อย่างเดียวเลยลูกไป
บ่เสียเด้นี่ว่าสิพากันมานี่
กิน
โอ้
มา
เสียออกคนดัง
ครับผมมาแมน
<laughs> โอ้ตั้งเพิ่นก็สิเป็นจอยซอยจุ กับหลานสาวเอ้า
มาเลยครับมาเลย
โอ้มานำกันซ้ำเบิดเฮียนเอารถตัวนี้
มาธุระขึ้นฮอดน้องฮอดนุ่งสันละล่ะเอ้ย
บ่พอน้อง สองสาม มื้อคิดฮอดหลายบ่
คิดฮอดอยู่เด้แม่ยายภาพบ่ได้มาหาเราเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์แล้ว
เต้ โอ้เราจมอยู่เมื่อคืนนี่
เราจมอยู่ซุบเราก็สิวายอ้ายอยู่ล่ะวายวันนี้ล่ะว่าเนี่ย
ได้ยินบ่ล่ะ เราว่าโอ้ยอย่าเด้อสนอกดังแล้วระวังตัวให้ดีเด้อเพิ่นว่า
เอาแม่
ดังแล้วอย่าเอ่อคันเห็นว่าดังแล้วนี่
ลูกมีสามคนลูกมีสามคนสี่คนหนึ่งแม่มีเจ้าเจ็ดหมื่นแปดหมื่นนะแม่
<laughs>
ไปดังก็กันนี่
โอ
นี่ก็คือนี่แหละครับเพิ่นผู้นี้ล่ะพ่อพ่อคำพ่อสู้เนาะลูกหลานอยู่บ้าน
้
ดาวกำลังดังกำลังพุ่งพี่น้องเอ้ยตอนนี้แฟนคลับ เอฟ ซี ในการต้อนรับดีคือเสียออกครับนายหอยเคน
พากันมาแต่ไสนี่
มาตาบ้าน
เอ้าบ้านใด
มาลามาแต่ไส
บ้านโคกสูงครับ
บ้านโคกสูงนั่นตอบบ้านโคกสูง
โอ้มาแต่บ้านโคกสูง
มาบ้านโคกสูง
เดี๋ยวนี้เป้าหมายคือ มาหยังนี่
คือเป้าคือเป้าหมายนี่เนาะ
เป้าหมาย
ว่าสิมานี่ล่ะมาบ้านน้องหนุ่มโจ หนุ่มโจยมนิน
อืม
หรือว่าบอสโจยมนินล่ะ สิพาเขามาออกเป็นงานวันเกิดของไผก็บ่รู้
มื้อเนี่ย
แม่น
โอ
มีรายการสิให้
้
cover เพลงกับ
โอ้
ตีกลองตีกลอง
คอบ่ cover เพลงกับอันกับแม็กกี้อาจารย์แม็กกี้
โอ้ เนี่ย
นี่ร้านนี้นะครับนี่ครับ
โอ้ดาราช่องซุปเปอร์เน่งสายจวดเสียออก
ดัก กำลังเดินสายเดี๋ยวนี้
ออก ช่องใหญ่ได้ สามสี่ มื้อ ตอนนี้เขาสิเอาไป cover เพลงเลย
เขาอยู่เท่าเวียดครับเพราะว่าอยู่อยู่ในสายลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนะครับตัวนี้ครับตัวคนใหม่เลยครับนี่
หนุ่มโจรับแล้ววะ
เฮ้ย
รับเข้าค่ายเขาสังกัดแล้ววะ
ประกาศรับแต่เมื่อนั้นแล้วแต่เมื่อมาเปิดตัวแล้ว
เอ้า คือเร็วแท้
เฮ้ยบ่ได้ยากเด้บ่ได้เซ็นสัญญายาก
เอ้าคือบ่ทันได้ผู้ใหญ่บ้านคือบ่ได้รับรู้รับทราบอิหยังนำ
ป้าพยาบาลที่แรกพยาบาลว่าสิไปเอาก้อนนี่ดูตอนนี้พ่อ
อู้
เฮ้ยซาเนาะซาบ่
จ้า
โอ
ซาเกินไปพยาบาลน่ะ
้ย
เจ้ามันซาเกินไป
โอ้ยแสดงว่าข้าว่าราชการหลายโพด
เจ้าไม่มีราชการหลายที่แล้วไปก่อนซะเด้แม่นบ่
ก็เลยบ่ทันหนุ่มโจซ้ำ
พยาบาลไปมื้อนั้นคอกงัวเฮา บ่เว้าอีหยังจักอย่างจักแนวเลย รอแต่ให้พยาบาลเว้าพยาบาลบ่เว้า
เอาก็ยังส่วนอยู่นั่นเด้
ส่วนซาเกินไปส่วนไว้ครับตัว
ส่วนน่ะบ่บ่ตัดสินใจค่ายากอยู่เนาะ
ข้ายากบานนี้บอสโจเข้าไปรอบค่ำเด้พยาบาลไปรอบเช้าเด้
แสดงว่าหนุ่มโจนี่ไปตีร้อยหลัง
บ่ลอยล่ะครับ ไปก็ทิ้งไปน้ำมือแรงเลยจ้างพยาบาลเฮ็ดก่อน
ปาดโอ้หนุ่มโจแหม
นั่นล่ะคลิปที่นุ่มโจหรือว่าบอสโจเขาลงมื้อนั่นล่ะเล่น
ท่านได้เข้าไปหากันอยู่โดมจักเที่ยเดะ
ตะพุ่น
แม่น ก็ไปมื้อวานไปหาช่างไฟซื่อ
ก็ย้อน มื้อนี้ไปนำกัน มื้อนี้เข้าไปพุ่นนำกันไปเนี่ย
กับหนุ่มโจอะ
แม่นไปพร้อมกันนี่ล่ะเฮา
พากันไปเฮ็ดหยัง
ก็ว่าสิมางานวันเกิด
อย่าบอกเด้อว่าไปลักเซ็นสัญญา
เพิ่นหักเอ้าเดี๋ยวนี้บ่แม่นเช่นจ้าจ้าเช่นนะ
นะ
เป็นลูกบุญธรรมแล้วเดี๋ยวนี้
ลูกบุญธรรมผู้ใด
บอสโจเอิ้นพ่ออย่างเดียวเลยนี่
โอ้ย มาโพดมาโพดแต่เนาะหนุ่มโจนี่ <laughs> แม่นอีหลีติลูก
แม่นครับ
เออต้องสัมภาษณ์เขาเองเนาะ
บักหลาสิเป็นลูกบุญธรรมหนุ่มโจอีหลีบ่
ครับ
เป็นแล้วไปนี่
เป็นนะครับ
เป็นแล้ว
ครับ
อืม
โอ้คือเป็นไวเป็นว่าแท้
มันบ่ได้ง่ายได้เลี้ยงง่ายเพิ่นนี่อ่ะเดี๋ยวจะฟัง
ฮะ
มานำกันสองมานำกันสองรอบไปได้โกสมเนี่ย มานำกันสองรอบได้โกสมล่ะ
มื้อเนี่ย
บ่ถามกินข้าวว่าหยังบื้อบื้อเอกจังเม็ด
ญ้อนหยังคือบ่ถามกินข้าว
สำบายหลาย
คือดีใจบ่
อ้ายก็ อ้ายก็บ่เปลียงเงินเปลียงคำ
โอ้คือเลี้ยงง่ายแท้
ถามว่าอยากกินน้ำบ่กินข้าวบ่ล่ะบ่ กินอันนี้บ่ล่ะบ่สิกินหยังกินแต่อย่างอย่างเดียวแน่มัก
โอ้ แนวมักคือเนื้อย่าง
นี่ไงบอสโจฉลาดโตจักบ่ ฉลาดเพราะหยังอย่าบอกเฮียนบอสโจสิได้ยิน ฉลาดรู้จักว่าหมอนี่มักเนี่ยย่างเลยนี่ แล้วเอาเนี่ยย่างงานวันเกิดมาล่อเดี๋ยวนี้
โอ้
อืมเพิ่นนี่ก็ตกเขาลงมีแต่ที่ครูว่าเขาแรงบ่ยอมกินแว่เฮียน
โอ้ย มันสิยากหยังลูกส่ำสิกินเนื้อย่างแหม กินนำผู้ใหญ่บ้านก็ได้ตั่ว
เดี๋ยว ให้ให้ถามกันว่าบักลามักหยังที่สุดในประเภทในอยู่อาหาร
ไปย่างครับ
เนี่ยย่างอย่างเดียวแม่นบ่
โอ
เพิ่น้นี่ตกสร้างเอาเนี่ยย่างลอกแล่นขึ้นมาทันทีโลดนี่
ตอนนี้หิวยังนี่ หิวไป
อยู่แล้วครับ
กินบ่
นะครับ
เนื้อย่างแม่นบ่
ครับ
ฮ้วย
นี่ก่อนอื่นกินเนี่ยเขากินนี่ก่อนเฮาเนาะแซ่บเนาะอืม
เดี๋ยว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 ค้นหาเบอร์โทรแป๊บเดียว สิบ่ได้กินเนื้อย่างบ้านผู้ใหญ่บ้านสายจวดบ่มื้อนี้
เอ้า บอสโจสิบ่เสียใจเอาคือเฮ็ดจั่งซั้น
เอาก็รอไว้
โอ้น้อง น้อง
รอทางนี้เราก็ใส่ไว้ทางนี้ก่อน
บ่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  น้องเจ้าของนี่ล่ะ
บ่เป็นหยังบ่ได้ว่าสิเอามา
น้องเจ้าของนี่บอสโจจั่งซี้เอ้า
ใช้งานผู้เดียว อันนี้ก็คือเอามาพอสิให้ลูกเขาได้กิน เขาอยากเราก็จัดให้ตั่ว
อ๋อ ไปพุ่นคันหาไปกินพุ่นบ่ได้เขาสิบ่เสียใจบ่ทีนี้นี่บอสโจสิบ่เสียใจติพ่อเขาอะ
เอ้าหมายถึงว่ามื้อนี้ก็สิมีเนื้อย่างคือกันบ่
เนี่ยย่างเนี่ยนัดที่แน่ๆคือมากินเนื้อย่างนี่ล่ะ
โอ
บอส้โจนัดมากินเนื้อย่างเด้
เอ้า
เพราะว่าไปฐานบั้งไฟพ่ออีลี่มานำกันเดี๋ยวนี้
โอ้เอาจั่งซี้เอ้าคันคันจั่งซั้นบ่ต้องกินนำนำพ่อไปกินนำพ่อโจ
เอาไว้มื้อหลังซะล่ะเนาะ
อ้าเอาไว้มื้อหลังเนาะโอ้แนวมักหัวก็รู้เดะ
ไม่แนวอื่นก็บ่กินถามว่าหลากินปิ้งโครงไก่บ่ปิ้งไก่บ่โครงไก่บ่บ่เอานำทางบาง
อืม
ไปค่ายบั้งไฟพ่ออีลี่มากันบ่กินเลยถามจั่งใดก็บ่กิน
โอ้คนสิดังไปหน้ามันเป็นจั่งซี้บ่
เอา ก่อนก่อนอื่นเนี่ย เอฟ ซี นี่เพิ่นก็ถามมาลูกว่าไปโรงเรียนโรงเรียนนำครูอ้อมว่าหั่นครูสอนอิหยังแหน่ว่าหั่น
กำลังสิถามพอดี
เออนั่นล่ะ
กำลังสิถามเห็นแต่อยู่ในคลิป
อือ
เห็นว่าไปโรงเรียนมื้อแรกเสี่ยออกไปโรงเรียนมื้อแรก
โอ้ เอฟ ซี เอฟ ซี โรงเรียนโรงเรียนย่างนำเป็นแถวเลยนี่
ตืมเลยบ่
ดังคักดังแน่เลยนี่นี่บัดนี้ครูก็สอนอยู่สอนที่ร้านเนาะมื้อนั้นเนาะ
ครับ
สอนสอนอยู่ครูอ้อม
บักหลาอยู่อยู่ ป.ใดลูก
อนุบาลหนึ่ง
ฉบับหนึ่งครับ
เนี่ย
ครับ
เอ้า
เนี่ยอนุบาลหนึ่งอะ
ครับ
เอ้า
ก็อนุบาลเอ้าก็ถามอายุเขาก่อนเขาอายุปีเจ้เจ้ให้เขาอยู่ปหก
พี่น้องครับ
ถามเขาก่อน
เบิ่งเบิ่งหุ่นนักเรียนอนุบาลหนึ่ง
เอาล่ะยืนขึ้นให้เพิ่นเบิ่ง
อีหลีบ่
แม่นครับ
เอ้า
นั่นครับ
ป๊าดว่าแม่นเว้าเล่นแหม
ก็ก่อนถามอายุเขาก่อนก่อนสิว่าเขาเขาใหญ่เจริญเติบโตไวซื่อๆ
โอ
บักหลาอายุเท่าใด้ลูก
อายุห้าปีครับ
ห้าปีครับ
ห้าปี
ครับอ๋ออีกครั้งหนึ่งอายุเท่าใดลูก
ห้าปีครับ
ห้าปีห้าปีจะไปขึ้นปหกได้ยี่ติกูถามไอ้ถามกูดู
โอ้ โอ้มันก็แม่นความเจ้าล่ะ
ก็แม่นคือคือคือสมองเขาแล้วจิตใจเขามันห้าปีเด้แต่การเจริญเติบโตของเขามันใหญ่เกินคนซื่อๆนั่นน้องก็น้องต้องเข้าใจได้จุดนั้น
อืม โอ้ โอ้โอ้แล้วบัดนี้บักหลาคุณครูรับอยู่ติลูก
รับครับ
รับตัวไปโรงเรียนมื้อแรกโอ้ครู
โอ
ครูนี่ครู้นี่ฮักหลายกอดทุกคนครู
ย อนุบาลอนุบาลนักเรียนมีจักคนลูกหลายบ่
มื้อนั้นมื้อนั้นมีอยู่ประมาณสิบคนนั่นล่ะเนาะ
หลายครับ ครับ
สิบคนนี่ล่ะ
บักหลาคิดพ้อสภาพแหมคิดพ้อคันคิดพ้อพี่น้องเบิ่งภาพคันสมมุติว่าย่างกับหมู่นี่แหม
อืม
ย่างกับหมู่พี่น้องสมมุติว่านักเรียนอนุบาลเบิ่งหุ่น
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเขาอ้ายพาไปส่งกับพ่อใหญ่เหียนเนาะพ่อเพิ่นไปส่งเนาะมื้อนั้นเนาะพ่อไปส่งฮอดโรงเรียนปั๊บแล้วไปเอาเข้าแถวนำอนุบาลหนึ่งอนุบาลสองอนุบาลสามว่าในตัวเจ้าบ่ล่ะบ่ล่ะว่าในมื้อนั้นยายคนปัญญาอ่อนมาอยู่ในง่อยพะนะ
อืม เพิ่นว่า
เออไปเข้าแถวพุ่นร้องเพลงชาติที่พุ่นเพิ่นว่า
เอ้า
บัดนี้ครูเลยว่าบักหลาบ่ได้บักหลามันเข้าอนุบาลหนึ่งต้องอยู่นำอนุบาลหนึ่ง
โอ้เพราะว่าอายุส่ำนี้
เออเถียงครูเด้บัดนี้ครูเลยว่าโอ้ยปัญญาอ่อนพุ่นไปพุ่นไปพุ่นสิไปอยู่นำปมปหกครูเลยว่าบ่ได้ไปของเขาใหม่
เอ้า แม่นความพ่อเหน่งว่าติลูก
แม่นครับ
โอ
อืมผู้พ่อก็อยู่นี่ล่ะเด้
้ โอ้ยโมโหแต่เงือดตะงอดวะเนี่ย
มันแกก็ว่าแกผู้ใหญ่แล้วแกว่าจะให้มาอยู่นำเด็กน้อยจะอายคน บัดแต่ว่าบ่แม่นบักหลามันเข้าใหม่
เออ
ไปเรียนใหม่แล้วอายุเจ้าของก็ห้าปีแต่คนผู้ใหญ่ซื่อเลยให้อยู่นำเด็กน้อยอนุบาลหนึ่งโออนุบาลสองอนุบาลสามอยู่นำเขา
สรุปแล้วก็คือ ได้อยู่
อนุบาลหนึ่ง
อนุบาลคือเก่า
เนี่ยอนุบาลคือเก่า
มื้อนี้บักหลาเรียนเป็นมื้อแรกแม่นบ่
ครับ
ครับ
โอ
อื้ ม
คุณครูใจดีบ่คุณครู
ดีครับ
ใจดีเด้
มากครับ
มักครูเด้ถามมัก
เอ้า
เดี๋ยวถามมักตรงๆเลยเบิ่งในคลิปบ่
ใจดีครับมักครับบ่ทันได้เบิ่งในคลิปเอาบอกตรงบ่ทันได้เบิ่ง
มัก เออ ถามถามเลยถามว่ามัก้บ่มักครับแล้วล่ะ
โอ โอ้ยเสี่ยออกมักครูนี่
สิถามแต่งครูสามแสน ครูว่าบ่พอใส่หนี้หรอกครูว่านั่น
ตอนเนี้ย
นั่นล่ะ
ไปเรียนมื้อนี่
ไปแมน
เอ้า
ถามแต่งครูสามแสนครูว่าครูบ่พอใส่หนี้ดอกครูอ้อมว่านั่นน่ะ
โอ้นักเรียนแม่มาโพดมาโพแท้ เอ้า ไปแล้ว
ไปไปมามาครูอ้อมเลยว่าเอาเป็นลูกครูซะเพิ่นว่า
โอ้
ครูอ้อมฮักหลายนี่อยู่นำครูอ้อมไปมาสิบห้าปี สิบห้าปีอยู่นำครูอ้อม
เอาบ่แม่นครูแบนบ่
ครูแบมก็อยู่นำกันระหว่างแบ่งกันหลังจากอยู่นำครูอ้อมมาแล้ว หลังจากอยู่นำครูอ้อมมาแล้วห้าปีที่สี่ปี
อืม
เพิ่นนี่ก็พ่อครูแบมเขามาเรียนก็อยู่นำครูแบมด้วย
โอ
ตื่นขึ้นมาเข้าอนุบาล
้ เอา
ไปโรงเรียนแล้วก็กลับมาเข้าเข้าช่องดนตรี
เอ อเอาก็ดีแล้วล่ะ
ไปเรียนดนตรีเพิ่นนั้น ดนตรีได้นี่ มื้อนั้นไปแต่ว่าบ่ได้ลงว่ะเพิ่นไปเรียนหยังก็ล่ะวงล่างติอิหยังก็เลย
โปงลาง
โบล่างตีโบล่างเด้ค้รูแบมสอน
โอ ความสามารถมาหลายแท้ว่ะ
หลายหน่อย
เอาค่อยๆเรียนลูกไปลูกเดี๋ยวเรียนบ่อีกจักปีดอกก็สิได้ขึ้นดอกป หกน่ะ
แต่ว่า
อดเอา
ได้จักหน่อยว่าไปเพราะว่าอยู่เรียนบวกเลขบ่ถูกแม่นบ่ล่ะ
อืม อืม
บวกเลขบ่ถูกเด้แต่ว่าไปโรงเรียนมื้อเดียวบวกเลขถูกเลยแหมอ้ายงึดอยู่
โอ
เบิ่งสิถามมึงก็ได้
้ เอาลองลองเบิ่งลองเบิ่ง
เพราะว่าไปมื้อแกอยู่เรียนแกบวกบ่ถูกเด้พอไปโรงเรียนบวกเลขถูกได้ไหมบักละทดสอบว่ามึงน่ะสองบวกสองได้ลูก
แปลครับ
สองบวกสองได้แปดถูกบ่เก่งบ่ลูกข่อยเก่งปานนี้ตัวเนาะ
โอ้ความเก่าคือเก่าเนาะ
เก่งห่วย
โอ้คือเร็วแท้ว่ะ
คันสิ
เอาเลขออกตัวใดก่อน
เอ้า
ห่วยบอก
บ่ครับ
หวัดดีหวัดดีแม่หวัดดีแม่
บ่ครับแม่
โอ
ครับโอ
แม่เด้นี่แม่เด้นี่บ่แม่นลูก
้ครับ
้
เด้
นี่นี่นี่เด้อพ่อสิบอกเด้อนี่คือ แม่ของบอสโจ
ครับ
อืม
แม่ของผู้ใหญ่บ้านสายจวด
ครับ
นี่แหละแม่ผู้บริหาร
นี่ตีว่าเสียออกเสียออกไป
เสีย
เสีย
ได้
ออกครับออกครับ
ออกนี่ละเอ
เสียออก
นะครับ
อ
เสียออก
ตอนนี้หิวข้าวแห้งเลยจะกินว่ากินเดี๋ยวนี้
เบิ่งอาการแล้วแสดงว่าหิวข้าว
หิวข้าวเดี๋ยวนี้ไปทั่วจะกิน
สิกินบ่ล่ะกินข้าวบ่ล่ะ
บักละ
กินตัวกินตัว
กินอันนี้ก่อนเด้อก่อนสิไปกินเนื้อย่างเด้อลูกเด้อ
มักอยู่มักอยู่มักอยู่ตำหุ่ง
ครับครับ
เอาจานมาแบ่งนี่
กินแนวมื้อนี้ก่อนเนาะ
ครับ
เอากินก้อนพอเลย
มื้อนี้ดีแล้วได้มากินน้ำข้าวนำพ่อผู้ใหญ่ผู้ใหญ่บ้านสายจวด
มันมักตำหุ่งมันมักตำหุ่ง
อืม
จอยไปเอาหาตำหุ่งมาแบ่งให้ลูกนะ
ไปดิ
หึ
ไปนี่
ไผนี่วะนะ
แบ่งไปทั้ง
โอ้เพิ่นเห็นมื้อนั้นเพิ่นเห็นมื้อนั้น
เออไผนี่วะนะเอา
ฮะ
เอาฮู้บ่เอาลองลองถามมึงดูผู้ใดน่ะ
ผู้ใดเอาไปเบิ่งไฟเฮาอีได้มื้อนั้น
เอา บอกชื่อดู
ไปเนาะ
ฮะแม่ม
สวัสดีครับ
เอ
โอ้จักหวัดดี
อ
เล่นกับกล้องก็เป็นห้วย
อยู่ตัวนี้แม่ โอ
โอ้ยโว้ยถามว่าผู้ใดน้อนั่นหัวโล้นๆน่ะ
้
ไปสิบชั่วโมงบ่ถามกินข้าวจักเที่ยน้ำก็บ่ถามกินนั่งอยู่ซั่นล่ะ
คนเฮือแม่นหยัง
เอ
ห่วยจักมันคนมันขอผีผีบ้าก็บ่จักเด้อ
อ
คนเฮือแม่น
เอา
โอ้ยพอบ่ได้ว่าว่าเพิ่นพุ่นโอ้ยเนาะ
ฮะ เป็นคนบ่นี่แม่นคนบ่นี่
เอา
มาเป็นคน
จังซั่นก็กินข้าวก่อน
ครับแม่นอยู่ติ
นี่ครับครับ
กินข้าว
พาลูก
กินข้าว
เป็นบ่กันคน
กินข้าวก่อน
กินข้าวเอา
กินข้าวเป็นบ่กัน
เดี๋ยวจังสัมผัสในคลิปต่อไป
เอาหวัดดีก่อนดีก่อน
โอเคเนาะขอบคุณ
ลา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 ช่อง
เอฟ ซี แฟนครับเอา
ได้อยู่
ขอบคุณขอบคุณครับหลายครับขอบคุณครับ
บายบาย ลา ลาพี่น้องเอ
ไม่เออ
สวัสดีครับ
อบักลาสิกินข้าวแล้วเนาะลูกเนาะ
สวัสดีจ้าพี่น้อง
ครับครับ
เออ
บาดนี้ฮอดยาม
เอาใจเอาเอาป่าไม่
เอา
กินแล้วเด้บาดนี้ฮอดยาม
ลูก
หลายๆบรรยากาศนะครับพี่น้องได้เบิ่งได้ชมฮะ
บักลากินบอกหอยบ่ บักลาเป็นเจ้าป่าเนาะ
มันเป็นหยังมันจังแซ่
เสี่ยอ้อมาหา
ใจเอาจานมาใส่ป่าลูกนะใจ
โจโทรมาไปรับเกิดขึ้นไปทางไม้เลยครับ
โอ
กินข้าวครับตอนนี้ครับมากินข้าวนำกันครับ
้ติ บ่ไหวเลยตัวนี้
นั่นไหลตัวมาดม
โจโทรมาส่วนคุณแม่ไปกิน